สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันไปดูรายชื่อของทั้งสองทีมกันครับแมนยูมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดาบิดเดเคอาเป็นผู้รักษาประตูส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยเดียโก้ดาโล ลาเฟลวาราน แฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน ปอลป็อกบา มาคัสแรดฟอร์ด บูโน่แฟร์นัน เจดอนซานโช และคริสเตียโนโรนัลโดขณะที่เซาท์แฮมป์ตันมาในระบบ สี่ สี่ สอง เฟเซอร์ฟอสเตอร์เป็นผู้รักษาประตูครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์ แยนเบนาเดก โมฮัมเหม็ด ซาลิซู โรแมงเปโร สจวตอาร์มสตรอง เจมส์วอร์ดพาว โอริโอโรเมอู โมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี่ อามันโดโบยา และก็เชอดัม ไปดูจังหวะแรกครับ เจดอนซานโชพาบอลขึ้นมาแทงต่อให้โรนัลโดหลุดขึ้นไปในเขตโทษแตะหลบแล้วก็แหม่ยิงเบาไปครับกองหลังมาสกัดไม่ได้ทันโอ้น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ แตะหลบหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยซ้ายครับแต่ว่าบอลเบาไปครับ กองหลังมาสกัดไม่ได้ทันแล้วมาดูจังหวะของเซาท์แฮมป์ตันเปิดไปหน้าประตูแล้วก็เป็นเชอดัมโขกคืนกลับมาเจมส์วอร์ดพาวได้ซัดแต่ว่าติดบล็อกครับแหมจังหวะนี้ยังเคลียร์กันไม่ขาดแล้วก็แมนยูได้สวนกลับครับบอลอยู่ที่เจดอนซานโชทางกราบซ้ายครับพาบอลขึ้นไปเลี้ยงจี้ขึ้นไปมองเพื่อนแต่ไม่จ่ายครับยึกยักยึกยักแล้วก็จิ้มเองแต่ว่าแหมยังติดเซฟครับ โอ้โรนัลโดโวยเลยครับลูกนี้ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับแหมเชอดัมเหมือนบอลไปโดนหัวไหล่ครับ แล้วก็มาดูจังหวะของเจดอนซานโชที่ไม่จ่ายแล้วก็ตัดสินใจจิ้มเองแต่ว่าไม่ลอดขาครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับแมนยูเซตเกมขึ้นมา บูโน่พลิกบอลมาแล้วก็มองเพื่อนแทงทะลุช่องให้แรดฟอร์ดครับโอ้โหหลุดไปแล้วครับทางกราบขวาแรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้าไปในเขตโทษและจ่ายให้เจดอนซานโชเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยูออกนำในนาทีที่ยี่สิบครับ เจดอนซานโชซัดให้แมนยูออกนำไปแล้วครับลูกนี้เข้าชาร์จจ่อๆเลย ดูครับ โอ้โหใจกว้างจริงๆแรดฟอร์ดแปเข้าไปง่ายๆครับสำหรับเจดอนซานโช แล้วมาดูจังหวะนี้ของเซาท์แฮมป์ตันได้กระโดดยิงโอ้โหแต่ว่ายังเข้ามือของ เด เค อาร์ ยังเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ดูภาพช้าครับกระโดด half volley แต่ว่ายังไม่ผ่านมือของ เด เค อาร์ แล้วเซาท์แฮมป์ตันยังทำเกมบุกมาหวังประตูตีเสมอครับไหลต่อให้เชอดัมเชอดัมหลุดเข้าไปแล้วก็เอาเรียบร้อยเลยครับชนเสาเข้าไปเลยครับ หนังม้วนเดิมอีกแล้วครับแหมแมนยูโดนตามตีเสมออีกครับ นาทีที่สี่สิบแปดเริ่มครึ่งหลังได้เพียงแค่สามนาทีเท่านั้นเซาท์แฮมป์ตันตามตีเสมอได้สำเร็จครับ ฉายหนังม้วนเดิมอีกแล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเซาท์แฮมป์ตันตามตีเสมอ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ ลุคชอวางไปให้โรนัลโดหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วกดด้วยซ้ายครับ โอ้โห แต่ว่าฟอสเตอร์ยังทุบออกมาได้ เซาท์แฮมป์ตันช่วยเคลียร์ออกมาบอลยังไม่พ้นอันตรายครับ บอลอยู่ที่บูโน่บูโน่ตักไปหน้าประตูแต่ว่ายังโขกสกัดมาได้บอลอยู่ที่ดาโลดาโลได้ซัดแหมยังติดเซฟอีกครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับสำหรับแมนยูครับลูกนี้ กดด้วยขวาของดาโลครับหวังเสาแรกแต่ว่ายังติดเซฟของฟอสเตอร์ครับ ดูครับจังหวะของโรนัลโดกดด้วยซ้าย แล้วก็ฟอสเตอร์ก็ยังทุบออกมาได้ครับ แล้วมาดูจังหวะฟรีคิกของแมนยูแล้วก็แม็กควายขึ้นโขกครับแต่ว่าฟอสเตอร์ยังเซฟไว้ได้ โอ้โห เซฟสุดๆครับเกมนี้สำหรับฟอสเตอร์ แล้วก็จบเกมครับแมนยูเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง รั้งอันดับที่ ห้า ต่อไปครับ แล้วมาดูสถิติที่น่าสนใจของแมนยูในเกมนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูคู่แข่งไม่ได้มาถึง หก เกมติดต่อกันแล้วครับทำลายสถิติเดิมที่ตัวเองทำไว้ ห้า นัดติดครับสมัยเล่นให้กับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบ ครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจครับฤดูกาลนี้แมนยูโอกาสที่จะทำผลงานติดท็อปโฟร์ของแมนยูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับราฟ รังนิกต้องเจอกับงานหนักมากขึ้นครับกับโอกาสที่จะพาทีมจบอันดับที่ สี่ เพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าครับจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้แมนยูมี สี่สิบ แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัดเท่ากับเวสต์แฮมทีมอันดับ สี่ แล้วก็ผลต่างประตูได้เสียของแมนยูเป็นรอง และนำอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าเล่นมากกว่าถึง สอง นัด นอกจากนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ เจ็ด ยังมีโอกาสที่จะแซงขึ้นมาติดท็อปโฟร์ได้เช่นกันครับ หลังจากที่เพิ่งจะลงเล่นไปแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดมีอยู่ สามสิบหก คะแนนครับ ขอบคุณทรูวิชั่นครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี และก็เช่นเคยครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์มันๆแบบนี้ ติดตามชมได้จาก Sport Club สำหรับคนรักกีฬาได้ทุกๆช่องทางครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ